เพาะเมล็ดฟักทอง ทองอำไพ สี่สองหก ครับ อากาศหนาวหนาว สิบหก สิบเจ็ด องศา นึกว่าจะบ่เกิด เริ่มเกิดแล้วครับ ก็อาจจะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าอากาศมันหนาวอีหลี เกิดได้กระป๋องหนึ่งครับนี่ เฮ็ดแล้วจะได้ป๋องนี้ได้หนึ่งพันกับหกสิบแปดเม็ดครับ เพาะแล้วก็กำลังเริ่มทยอยทยอยเกิดกัน หลายเติบอยู่ครับ ก็น่าจะได้แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่บ่จักครับ เดี๋ยวรอให้เกิดเบิดก่อน เพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะ มันก็เกิดยากแน่ เกิดยากอีหลีครับ อากาศหนาวนี่บ่คืออากาศร้อน อากาศร้อนนี่เพาะง่าย อากาศหนาวนี่โอ้เฮ็ดยากคักครับ เพาะก็กว่าเม็ดเพิ่นสิงอกเนาะ นี่สี่มื้อแล้วครับนี่ มันอากาศหนาวหลายได้เอาตากแดดไว้ครับ งอกแล้วครับ แท่งยอดแท่งหยังโผล่ขึ้นมาแล้วครับ นี่นะครับนี่หนึ่งกระป๋องนี่ราคาห้าร้อยแปดสิบบาท ได้สิบถาดกับอีก อีกเท่าไหร่ล่ะ สาม สามส่วนสี่ของถาดบ่ โอ้ยหนึ่ง หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสามของถาด นี่ครับได้ได้สามแถวได้สามแถวกลางของถาดนี่ก็หลังปีใหม่ติ หลังปีใหม่สิทันบ่น้อ สิได้ปลูกบ่น้อ แต่ว่าซั้นก็สิปลูกปีใหม่ครับ ปีใหม่อาจจะได้ปลูกฟักทองครับ ฉลองเข้าดาว <laughs> เพราะวันที่ยี่สิบสี่ มื้อนี้ยี่สิบแปด สี่มื้อครับ เกิดยากครับ หนาว อากาศมันหนาวครับ เกิดยากครับ พอเกิดแล้วก็ก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วครับ อย่างน้อยก็ยังเป็น ยังเป็นต้นนะ ดีกว่าบ่เกิดเลยครับ แต่ว่าสายพันธุ์เพิ่นนี่ เกิด เกิดดีครับ เอ่อ บริษัทเพิ่นเฮ็ดมาดีครับ นี่ครับ ทางเลือกของคนเกษตรครับ เฮ็ดผสมผสานกันไปครับ เฮ็ดเบิดซุแนวหั้นล่ะ แนวใดเป็นตามีรายได้เสริมหลังนา เราสิท่าแต่เฮ็ดนาขายข้าวอย่างเดียวบ่ได้ครับ ปีหนึ่งมันได้เฮ็ดเที่ยเดียวครับ แถวบ้านผมมันเฮ็ดนาปรังบ่ได้ เนื่องจากบ่มีแหล่งน้ำครับ เป็นใช้แหล่งน้ำจากน้ำบาดาลครับ มันก็ใช้หลายบ่ได้เนาะ มันเปลืองค่าไฟเราแหน่ เราบ่ได้มีโซลาร์เซลล์ใช้คือเพิ่น เอาส่ำนี้ล่ะครับ มื้อลงปลูกแล้วผมสิลงให้เบิ่งใหม่ครับ